คือเรื่องประเภททรัพย์ของกรมบังคับคดีนะคะ โดยกรมบังคับคดีนั้นได้แบ่งประเภททรัพย์ออกเป็นสี่แบบนะอ่ะเรามาดูแบบแรกกันนะคะ แบบแรกคืออะไรคะ คือทรัพย์ประเภทปลอดภาระผูกพันนะคะ แบบที่สองคือปลอดการจำนอง แบบที่สามคือจำนองติดไป และแบบสุดท้ายค่ะก็คือขายตามสำเนาเอกสารสิทธิ์อ่ะโอเคเรายังจำกันได้ไหมอ่ะมาดูกันนะคะทรัพย์ปลอดจำนองคืออะไรนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยทรัพย์ปลอดภาระผูกพันกับทรัพย์ปลอดจำนองค่ะ มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือเป็นทรัพย์ที่ไม่ได้ติดภาระอะไรแล้วนะคะ หมายความว่าประมูลเสร็จจ่ายเงินครบเราจบงานพร้อมโอนทันทีนั่นเองอ่าโอเคนะสองสิ่งนี้เหมือนกันปลอดภาระผูกพันกับปลอดการจำนอง แต่สิ่งที่แตกต่างคืออะไรคะอ่ามาดู สิ่งที่แตกต่างคือปลอดภาระผูกพันเนี่ยเขาไม่มีภาระอะไรเลยเนาะไม่มีทั้งทางแบงก์หรือค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะ เพราะคุณต้องเข้าใจเนาะบางครั้งอะค่ะ มันอาจจะทรัพย์นั้นอาจจะมีภาระอื่น เช่นอย่างมีค่าค่าน้ำหรือค่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาติดค้างกับโครงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแต่ถ้าทรัพย์ปลอดภาระผูกพันก็คือไม่มีข้อผูกพันใดๆเลยนะคะ พร้อมขายแล้วก็ไม่ติดจำนองไม่มีเจ้าหนี้จำนองด้วย แต่กลับกันค่ะทรัพย์ปลอดจำนอง ทรัพย์ปลอดจำนองก็คือเออจริงๆอ่ะมันมีเจ้าหนี้จำนองนะแต่แต่เจ้าหนี้จำนองเขาโอเค say yes ให้แบบบังคับคดีขายไปเลยแล้วเดี๋ยวเขาไปเคลียร์เงินกันเองอ่ะอันนี้ค่ะก็จะเป็นทรัพย์ปลอดจำนองนะคะ ซึ่ง ข้อดีข้อเสียมันก็มีแตกต่างกันเนาะพอทรัพย์ปลอดภาระผูกพันนะคะมันก็จะมีโอกาสได้ราคาถูกกว่าทำไมถึงฝนถึงบอกว่าถูกกว่านะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคู่แข่งตัวฉกาจของเรา คู่แข่งตัวฉกาจที่ทุนหนากว่าเราก็คือธนาคารนั่นเองค่ะ ถ้าไม่มีธนาคารมาแข่งราคามันมักจะมีโอกาสได้ถูกกว่าอ่ะแต่ข้อเสียค่ะ ถ้าเป็นที่ดินความเสี่ยงก็คืออะไรนะ อาจจะเกิดการยึดทรัพย์ผิดแปลงได้ เพราะเนื่องจากพอปลูกปลอดภาระมายาวนานอาจจะแบบ ยี่สิบสามสิบ ปี ระวังที่อาจจะเคลื่อนนะคะ ที่แบบทางกรมบังคับคดีถ่ายรูปมาตอนประมูลอาจจะเป็นที่หนึ่งถึงเวลาอาจจะขยับไปอีกที่หนึ่งก็คือเกิดการยึดทรัพย์ผิดแปลงได้นะคะ ดังนั้นค่ะถ้าคุณจะประมูลนะคะ คุณก็เอาเลขโฉนดไปเช็คระวางแล้วไปเช็คโฉนดข้างเคียงให้เรียบร้อยก่อนก่อนตัดสินใจประมูลเนาะอ่ะมาต่อกันจ้ะสำหรับปลอดจำนองนะคะ ก็คือข้อเสียมันก็แน่นอนแหละ เพราะว่ามันอาจจะถูกจำนองโดยแบงค์นะ ถ้าเป็นเคสที่เคยถูกจำนองโดยแบงค์เนี่ยแบงค์เขาก็จะมาสู้ราคามาดันราคานั่นแหละราคามันอาจจะไม่ได้ถูกดั่งใจที่คุณนึกมากนะ และอีกส่วนหนึ่งค่ะก็คือ พอเป็นทรัพย์ที่เคยถูกจำนองมาแล้วเนี่ยมันจะมีบุคคลที่สามค่ะมาช่วยประเมินทรัพย์นั้นแล้ว ดังนั้นโอกาสที่จะเคยจะเกิดแบบยึดทรัพย์ผิดแปลงเนี่ยจะมีน้อยมากหรือแทบไม่มีเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียเนาะจริงๆเราก็ไม่จำเป็นต้องเลือกนะ ถ้าคุณกำหนดงบไว้อะค่ะแล้วถ้ามันได้ตามราคาที่คุณตั้งไว้เนี่ยมันจะเป็นทรัพย์ปลอดจำนองหรือปลอดภาระผูกพันเราซื้อได้ทั้งหมดเลยไม่มีปัญหา อ่ามาดูต่อไปจ้ะขอมาเป็นขายตามสำเนาเอกสารสิทธิ์ก่อนนะคะขายตามสำเนาเอกสารสิทธิ์พูดง่ายๆค่ะก็คือทรัพย์นั้นไม่มีโฉนดค่ะถ้าไม่มีโฉนดเราจะต้องมีขั้นตอนเพิ่มอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะก็คือขั้นตอนการออกหนังสือแทนโฉนดนั่นเองนะคะอ่ะคือขั้นตอนนี้ซึ่งขั้นตอนนี้จะใช้เวลารอเท่าไหร่นะคะสี่สิบห้าวันโอ้ฝนเขียนไม่สวยเลยเนาะเดี๋ยวอ่านไม่รู้เรื่องขอขยับหน่อยสี่สิบห้าวันซึ่งพอรอต้องมีการรอกว่าโฉนดใบหรือเอกสารแทนโฉนดจะออกเนี่ยแบงก์ก็มักจะไม่เอาด้วยค่ะและก็จะมักจะไม่ปล่อยให้ให้เรากู้เนาะดังนั้นคนที่จะประมูลทรัพย์แบบนี้ควรจะต้องมีเตรียมเงินสดกันไว้นะจ๊ะอ่ะมาดูถัดไปค่ะ ถัดไปคือทรัพย์จำนองติดไปซึ่งเป็นทรัพย์ที่เราเรียนกันอย่างเข้มข้นมากเลยเพราะอะไรคะประมูลเสร็จจ่ายเงินมันจ่ายแค่ส่วนเดียวมันยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เหลือก็คือยอดหนี้ที่เหลือที่ติดกับอสังหาริมทรัพย์ชิ้นนั้นนั่นเองนะคะโดยที่คุณจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเนาะไม่ว่ามันจะเป็นหนี้ดีหรือหนี้เลวหรือมีค่าธรรมเนียมอะไรก็แล้วแต่นะคะในการไถ่ถอนเพื่อให้ได้ชื่อเรามาเป็นหลังโฉนดเนี่ยอันเนี้ยค่ะก็จะเป็นภาระรับผิดชอบของเราค่อนข้างถูกค่ะอ่ะทรัพย์ติดจำนองเนี่ยราคาค่อนข้างถูกดังนั้นสิ่งสำคัญของคนที่จะประมูลทรัพย์ติดจำนองค่ะคือความรู้ในการลงทุนแล้วก็ความรู้ในการที่เราจะคำนวณต้นทุนนั่นเองคุณต้องมีความเข้าใจในเรื่องสินเชื่อค่ะสามารถคำนวณได้นะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยถ้า status แบบว่าเป็นหนี้เสียด้วยเนี่ยคุณจะมีต้นทุนที่จะต้องจ่ายเท่าไหร่หรือถ้ามันยังเป็นหนี้ดีต้นทุนสำหรับอสังหาริมทรัพย์ชิ้นนั้นจะเป็นเท่าไหร่ซึ่งการที่คุณคำนวณได้เนี่ยแหละค่ะมันจะมันจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ว่าตกลงแล้วพอคำนวณค่านู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยทรัพย์เนี้ยมันยังถูกจริงไหมมันยังน่าลงทุนอยู่ไหมอ่ะที่เราจะสามารถคิดต้นทุนได้เนี่ยมันคือสิ่งที่ดีที่สุดมันคือสิ่งที่จะลดความเสี่ยงในการลงทุนได้ดีที่สุดเลยค่ะว่าลงทุนครั้งนี้คุณจะแบบได้จับเงินล้านมากน้อยแค่ไหน